เบิ้งจะเบิ้งซอยข่อยเนี่ยจะเบิ้ง จะเบิ้งพลอยพลอยพลอยถอยก่อนพลอยถอยก่อนพลอยถอย ดูโต๊ะวันนี้ดูโต๊ะแม่เลย เนี่ยหลักฐานใครทำดูสิ เนี่ยอย่านะน้องเพชรห้ามไปเช็ดโต๊ะพ่อนะ ห้ามไปเช็ดอีกนะ นี่ยายให้ยายบีมาเช็ดเลย
มีแค่ตาบีบีบีฮัลโหล
อะไรเรียกยายบีสิลูกเรียกยายบี
ตาดีกว่า
ไปไปไป ไปไป
บี
ไป
นะ ยังไงยังไงก็เปื้อนแม่คนเลย เปียเลย
ไหนมึงเจ้าว่า มันเปื้อนเลย เห็นไหม โอ้ยมันเปื้อนเหรอลูกให้บีจ๋ามาเช็ดนะ จ๋ามาเช็ดหน่อย อ๋อ กินทั้งสี่เสียผ้าเสียขาวเมื่อคืนนี่เขา หมายว่าเบิ้งบ่ได้เมื่อคืนนี่ ไม่ต้องไปนั่นเลยลูกมาโอ้ยไปเช็ดอีกปากไปเช็ดอีกโอ้ยน้องเพชร เบิ้ง เอาปากมาใส่เลยก็เก้าอีกเบิ้งตีคนก็นะตีคนก็นะตีคนก็นะตีมันก็นะรู้จักความเหรอ ว้ย เอาปากมาถุยตัวนี้เหมือนเลอะก็เก้าอีกมึงจะเอาเบิ้งคนน่ะ โอ้ยออกอยู่ ออกอยู่หรอกนี่กระดาษเปียกเช็ด อันมันเป็นเชอรี่ไหมเชอรี่มันสีเลอะ ปล่อยแห้งๆก็สิบ่ออกดิ อันนี้ ออกแล้ว เอามาเช็ด อันนี้ไปเช็ดปากน้องก่อน อันนี้สกปรกแล้วลูกอันนี้เอาไปเช็ดอ่ะเช็ดปากน้องนะ เช็ดปากน้องเพชรเร็วๆอ่ะเช็ดปากน้องเพชรโอ้ยกระเป๋าถือคือเถอะเนาะ หอยศอกเถอะเนาะ ไหนอ่ะ ว้า เช็ดปากเช็ดอยู่ดีๆอยู่เฉยเช็ดดีๆเอาเช็ดเองด้วย เอาเช็ดเองลูกเช็ดเอง
เอาปากหาเลย
อ่ะใส่ปากเลยเอาใส่ปากเลยโอ้หล่นใส่หัว เต่าหล่นใส่หัวแล้ว
เอาไปเอาใส่ปาก
เอาใส่ปากอ่ะเช็ดปากเธอนะแม่ ไม่ปากเธอนะแม่เพชร เพชรเช็ดปากตัวเองก่อนลูกโน่มานี่ เช็ดยายเช็ดให้แล้วมันออกแล้วตรงนั้นน่ะ มาเร็วมา ตรงนั้นมันออกแล้วลูก ขนมมาเล่นนี่ตัวนี้
เต่าเอ้ยเต่าดีเต่า
อ๋อแอร์ตอนนี้ก็เปิดแล้วพ่อ
เต่าเต่า
เปิด ถ้าเปิดตรงนี้ก็ปิดตรงนั้นนะ
ไม่เปิดแป๊บเดียวมันเย็นแล้ว
เต่าเอ้ย
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสีขาเช็ดลูกเช็ดปากตัวเองเร็ว เช็ดปากตัวเองหน่อย น้องเพชรเช็ดลูกเช็ดเช็ด เช็ด ว้ายไม่ต้องไปสั่งน้ำมูกเช็ดปากค่ะปากมันเลอะ ตรงนั้นแหละลูก
เต่า
เอา
เต่า
มาให้หน่อยพี่พลอยเอากระดาษมา กระดาษมาเลยแล้วยายจะเช็ดให้ โอ้ยเนาะ มา
ป้าแตนดูสิดู
จ้ะ โอ้ดูชี้ดูชี้
นี่
ดูชี้
หมุน
ดูชี้ดูชี้หมุน
ว้า วตุ๊กตา ฉันแกหน่อยเนี่ย
เอาใหม่แตนจ๋ายายแตนสิ
แต่ แต่
ยายแตนจ๋าเอากระดาษมาเช็ดปากลูกมา มาให้ยายเช็ดปากให้เมื่อกี้เนี่ย แกะออกให้หมดเลยเหรอ จะแกะทุกอย่างเลยเหรอคะ
นี่ที่
นะติดเลยค่ะติดติด
ที่
ติดเลยติดกระเป๋า
เป๋า
โอ้ยยาว
พี่พลอย
จ๋า
น้องเพชร
จ๋า
เห็นไหมเป็นไหน
อะไรทุกคน
สอนยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละค่ะพี่น้อง อะตึงเอ้ยมีอะไรมั่งอะลูก
ตรงไหน
มีอะไรมั่งก็ติดตรงนี้ไงคะติดตรงนี้ไงสติกเกอร์อะติดตรงนี้ ติดตรงนี้นะคะ ค่ะผิดทางค่ะผิดทางเอามันติดได้ไงมันผิดทางอ่ะ ผิดทาง
อาแก้ว
ผิดทาง
โอแก้ว
มันออกยากบ่ เอา ทางนั้นจริงด้วย โป้คนบาทมั้ง โป้บาท <laughs> อีโป้บาท
ว้า
อันบ่ใส่รองเท้าไปเตะถึงอันนั้น นี่แหละสาเหตุที่ลงน้ำบ่ได้มัน แต่ว่าเศร้าแล้ว
แกทำเป็นของมันเนี่ย ว้าวคุณแก่นี่
วันนี้ประถมปิดวงเหรอพ่อ
เดียว
โอ้ระเบียบเหรอ
เมื่อคืนประถม
เมื่อคืนประถมวันนี้ระเบียบ เจอน้องแฝดแล้วเมื่อแรงใครจะไประเบียบนะคะ น้องแฝดจะไปกับพ่อกับแม่ไหม <laughs> น้องเพชรจะไปไหม
ไป
ไปไหมคะ
ไป
ไปไหมคะ
ไปจ้า
ไปจ้าพี่พลอยไปไหมจ๊ะ
ไป
ไปไหมคะ
ไปจ้า
โอเค
แตนลูกเย้
เนี่ย ยายแตนสิ
แม่แตน
จ๋า
แตนลูก
แน่เอาอีกแล้วโอ้โห
เย้
บอกไปได้ก็ได้แต่แตนคือเจ้าเพิ่นนี่
เอาเพชร
แต่กันเฮาบอกให้เว้าเว้าอยู่
เอามาดูกูเอามือแล้วเอามือไม่ได้
น้องเป็นสาวคอน
เฮ้ย
น้องเป็นสาวคอน ยังบอกเคยมี
ใจ
บ้านอยู่แดนอี
ขา
ฟังไหนต่อพ่อ ใจดวงเดียวที่น้องมี
นี่
เปิดประตูให้แล้วดวง อยากจะบอกว่าน้องต้อย
ตัง
หากจะดำก็ดำแต่
ตาย
โอ้ยจะได้
<laughs> ตดพ่อม
รถสวาเนี่ย
โอ้ยแต่ไกลมันนะตดพ่อม
ดูแล้ว
สาวอีสานบ้านป่าเช้าค่ำมาเงางอยเออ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 
ดาวก็ไปทำนา ทำแรงมาเงาไหม
อุ้ย
เนี่ยเสียได้
อุ้ยดาวมาจากไหนอะลูก เอาดาวมาเล่นกีตาร์เหรอ เอามาเล่นกีตาร์แล้วนี่มันแข็งมากเลยเนี่ย
แม่จะได้ใจพอดีก็พอดีก็
โอ้พาจิกเกอร์เหรอขอบคุณค่ะ
ไม่ไหนมา
อะไรนะ
ไม่ดีก็ไม่ฉันจะไม่หายหรอก
ไม่หายหรอกเพื่อนไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนไปบอกแม่เพื่อนว่าใส่เสื้อแม่นะวันนั้นเช้านี่เสื้อแม่ได้ดิ <laughs> พ่อใส่เสื้อแม่
ให้ฉัน
ไหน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 
นี่
แม่ใส่เสื้อหนูหนูใส่เสื้อแม่
นี่ที่ไหนคิดว่า
ใส่ชั่ว
ไม่นอนหลับเลย
แม่นอนหลับเหรอคะ
เนี่ย เอามากับพวกนั้นคือหลายเลยวะ มันขึ้นหน่อย
โอ้ยทำอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ไปในแต่
เออระวังนะคะระวังนะ
คนชุดไทย
ชูชัยนะ
ได้
โอ้ย
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตาแล้วติดแก้มใหญ่ อ๋อโอ้ยโอ้ยดูปาก โน่นโน่นไปเอาผ้าตรงนั้นมายายเช็ดปากให้เร็วๆมันจะได้ออก เร็วๆมันน่ากลัวมันเหมือนยักษ์ยักษ์ขึ้นนี่นี่ ยักษ์ก็นี่นี่นี่
ดอกเจี้ย แดงจมูก
อะไร
ปาก ปากปาก
ปาก ปากแดงแดงเด็กน้อยพวกเนี้ยปากแดงแก้วไว้แก้วไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เข้าไปเลยเข้าไปอาติแตน
ฮัลโหล ยายไม่ได้กินกาแฟเลย ไปเอากาแฟมาให้ยายกินหน่อย
นี่นาจิตแล้ว
ตามันไม่หายนะนี่ตามันต้องไปหาหมอนวดนะเนี่ย หนูนอนนะหนูนอนยายจะไปนวดนะแป๊บหนึ่ง นวดที่ไหนไม่รู้
นี่ขอเท้าแล้ว
ปวด ปวดใส่กระโปรง หวาน อะไรไปเที่ยวทะเลไหมมาได้
ไม่เก็บเก็บนั่น
เก็บเก็บมาบอกกันเก็บมาเก็บให้หมดสิคะมาเก็บให้หมดสิคะค่อยไป มาเก็บให้หมดค่ะถึงจะได้ไปเที่ยวทะเลนะคะ เอา มาโยนใส่ลายเพชร ไปโรงเรียนก็ไม่ไป
ไม่ไป
ไปทีไรก็ไปสาย ไปยังไงก็ไม่ถึง เพราะรถมันไม่มีขี่
โอ้ยบ่หนักนี่แม่ เดี๋ยว
ไป หาลูก
ฮะล่ะ มาเก็บก่อน ฮอดแล้วฮอดแล้วมาแล้ว พ่อจ๋า <laughs> กาแฟสักแก้วหน่อย
โอเคจ้า
โอเคจ้า เจ้าได้ยินมา พลอยจ๋า ขอกาแฟสักแก้วหน่อยจ้า <laughs> หลานคนใจง่ายง่าย <laughs> แม่จ๋าจ๋า <laughs> อาเล่นบอกแม่กัน คือแต่บอกเนี่ย แม่พลอยจ๋า อ้าวแม่ที่เป็นแม่ <laughs> แม่จ๋า <laughs> เจ้าก็เบิ่งพลอยเลย <laughs> โรงพยาบาลศูนย์เหรอคะ อ๋อเด็กบัตรคิ้วได้โดนบ่เขาเจ้าว่า ไปเฮ็ดจังไดเหรอ แม่พลอยจ๋า โอ้โอ้
แม่จ๋า
โอ้ <laughs> ก็ว่าเขาคันกันวะ
ไม่ไหมแม่
อะไรนะลูก
แดน
จ๋า
ไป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 
อ๋อพลอยไปพลอยแย่งเหรอลูก
พอยังกันเพชร
ไอ้พลอยแย่งเพชรแย่งพลอย
ไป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 
อ๋อไปไม่ได้แล้วลูกยายปวดหลัง
แม่จ๋า
ไหน แม่จ๋า เอ้ย เจ้าเบิ่งอรรถ <laughs> เล่นกันนี่นั่น โรงพยาบาลศูนย์ คอยไปทางนี้เห็นไปตรงไหนวะโอ้ไปนี่เขาน้องไห้นี่ น้องไห้ เขาว่าแมนเออแมนแมน เขาบ้านน้องไห้ออกไปนี่ไปทางเลี่ยง สมบทบาทอีหลีเด้อมึงเจ้าเบิ้งเนี่ย พอจับกระเป๋าได้ปุ๊บแม่จ๋าทันทีเลยคนหนึ่ง แม่จ๋า แม่พลอยจ๋า แม่พลอยจ๋า ไปตลาดเลยจ้าแม่ <laughs> คืออะไร โอ้แม่แม่ร้องไห้แล้วแม่ น้องร้องตามแล้วแม่ โอ้ยอ่ะจุงกันไปเอ้ย ขอยอยากให้พวกเจ้ามาเห็น มันเป็นแต่ทั้งนี้หน่อยสองคนนี่ โอ้ เออพอกลับบ้านด้วยไหม นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยดักแม่แม่เงื้องเพอเวอร์อยู่ <laughs> ดักแม่มันแต่สั่งแท้ ร้านนวดของครองบุญ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยลมทับลูก <laughs> โอ้ยแม่ลมทับลูก แป๊บหนึ่งค่ะ
เจ็บเจ็บ
ขอบคุณค่ะที่รัก
เจ็บพอเจ็บอีกลัว
ตากาแฟมาให้ เนี่ย
พอเจ็บ เจ็บ
พอเฮ็ดให้เจ้าออกได้
โอ้ย
<laughs> บ่โอ้ยดอก
โอเคแล้วนะเจ้าของมาเฮ็ดเป็นเนาะ
เจ็บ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 กลับบ้านดีกว่า
โอ้ยโอ้เปลี่ยนเลย
ไม่
จะข่อย ต้องพึ่งหมอ
ลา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 
เป็นทุกคนเลย เพราะว่ามุกข่อยว่ากันจมหลานเนี่ย แถวริมบึงกับโรงพยาบาลศูนย์ใกล้บ้านครับแม่ จ้าจ้า ดูแลมีความสุข อยู่ริมบึง ริมบึง มันก็บ่ไกลจากอัน สาธารณสุขโอ้หมองคอยไปเรียนนี่สิรินธรโอ้หมองใดก่อน นี่ หมองนาเรือนจำ
จะไปไหน
อะไรลูก
ไปอยู่ไหน
อ๋อตาเล่ไปข้างนอก
เข้าไปในข้างนอก
ตาเล่ไปไอ้นั่นไง ตาเล่ไปทำไม้ตียุงอ่ะลูกไม้ตียุงมายุงแมลงวันน่ะ น้องเพชรไม่เอาลูกน้องเพชรจะดึงมันจะหัก อย่าดึง อย่าดึงไงถ้าดึงฝั่งนี้ไว้มันจะไม่ออก
ไม่ออก
น้องเพชรถอยออกมา เอา เนี่ย พูดไม่รู้เรื่องเลยน้องเพชรเนี่ย เอ๊
เข้าไปทำไมมีผีนะ
<laughs> ผีหลอก ทำไมใส่น้ำน้อยจัง เอาค่อยอยู่ปิดลงค่อย <laughs> ปิดสองอะไรเหรอ ค่อยเล่นก่อนกับเด็กก่อน อ๋อสสจใช่ใช่ใช่ จ๋า จ๋ามีอาจารย์แมวกับอาจารย์น้อยค่ะที่ไปเรียนด้วยอยู่สสจไหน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 อะไรลูก แม่ เอากระดาษมาแล้วกระดาษมายาเช็ดออกให้แล้วลูกเร็วกระดาษมาแล้วเร็วพี่พลอยพี่พลอยเอากระดาษมา พี่พลอยมาพี่พลอยเช็ดให้หน่อยคุณหมอคุณหมอพลอย
เหยียบหลังแหนี่หลังปวดหัวเพื่อน
คุณหมอพลอย คุณหมอพลอยจ๋า
ไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
เอาเพ่ก่อน เอาเพ่ก่อน
ไม่เช็ดปากแล้วก็เช็ดอันนี้ไง
น้องแม่จีเจก่อน
อีกข้างหนึ่งอ่ะเหลืออีกข้างหนึ่งมา มันจะติดแผลไม่ได้หรอก สองเพลงลำไย
ว้าว ยิบ
กินกาแฟอยู่ไม่ได้หรอกกาแฟน้ำ
มาตีนั่นตีนี่ได้แค่เฮ็ดกินยังรู้ มันจังแซ่บ น้ำหลายมันก็ร้อง
เจ็บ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 
โอ้
ที่ชูที่ชู
ไหนน้องชื่อเหรอ
ที่ชูไหมที่ชู
ชื่อไหนเหรอ ชื่อไหนไหนไหนเจ็บเจ็บเจ็บตรงไหนลูกเจ็บตรงไหนลูกเจ็บตรงไหน
ไม่ได้ ที่ชู เจ็บเจ็บ
โอ
ลูกเจ็บตรงนี้เหรอ
นี่เจ็บ้เจ็บ
ยคำฝอย
อ๋อตรงนี้เหรอ
เชียงเมียง
ติดได้ไหมลูกโอ้ติดได้แล้วอุ้ยอุ้ยน่ารักที่สุดอ๋อ เอ้ยได้แล้ว นั่นน่ะ
เจ็บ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 
นี่ค่ะ เขาจะว่าไปสจสจก็ลองบ้านศูนย์ใดไกลพอ อ๋อจอมันอยู่บ้านนั่น โขก
โอ้
นทัดไหมพ่อ
แม่ช่วยด้วยเชียว มันคนหน่อย ลูกเข้ามา
แป๊บหนึ่ง นอนเล่นนี่
โอ้ยเจ็บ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 
ติงนางนางตังนึงจ้าจ้าเอิงเอ้ย